สวัสดีครับ Vlog PP125 ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2556 ครับ วันนี้ผม รีบด่วนนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมมีนัดกับเพื่อนตอนเที่ยงแล้วตอนนี้ก็เนี่ยนะครับ 11:58 ก็ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยแล้วก็ยังอัดวิดีโอนี้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะพูดแบบสั้นๆเร็วๆแล้วกันไม่มีบทเหมือนกันนะฮะ เมื่อวันก่อนนะครับมะนาวกับจอบพูดเกี่ยวกับพญานาคไปแล้วมีประเด็นหลายอย่างที่น่าสนใจเลยนะครับ คือมีคนที่บอกว่าไปถ่ายรูปมาไปถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอมาเลยแล้วบอกว่าเป็นหลักฐานว่าความจริงพญานาคที่บอกว่าเป็นไฟขึ้นมาเนี่ยเป็นการยิงพลุหรือยิงอะไรสักอย่างจากฝั่งลาวอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขงนะครับ แล้วคนไทยก็พอทุกครั้งที่มีการยิงขึ้นไปเนี่ยพอผ่านแป๊บนึงคนไทยก็จะเฮฝั่งคนไทยก็จะเฮอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่เป็นหลักฐานที่ไม่แน่ใจว่าจะเชื่อได้มากขนาดไหนแต่ว่าเนื่องจากพอมีหลักฐานอย่างนี้โผล่มาแล้วเนี่ยผมว่าฝั่งคนไทยหรือฝั่งคนที่เชื่อเองเนี่ยก็ควรจะไปเช็คดูว่าความจริงมันเป็นอะไรกันแน่ไม่ใช่ว่าปักใจเชื่ออยู่ว่ามันเป็นพญานาคนะวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำเกี่ยวกับหลักการหนึ่งของวิทยาศาสตร์นะครับที่เรียกว่า Occam's Razor บอกไว้ว่ากฎของวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าเกิดมีมากกว่าหนึ่งกฎที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์เดียวกันได้เราควรจะเชื่อกฎที่มีข้อสมมติฐานน้อยที่สุดนะครับข้อสมมติฐานที่ว่านี้ก็คืออะไรอย่างเช่น กรณีของบั้งไฟพญานาคมี2อย่างที่อธิบายได้1คือเป็นพญานาคจริงๆอยู่ในแม่น้ำพ่นไฟขึ้นมา2คือมีคนยิงพลุจากฝั่งลาวถามว่า2อย่างนี้อะไรที่มีสมมติฐานน้อยที่สุดครับการมีตัวตนอยู่ของพญานาคกับการยิงพลุจากฝั่งลาวเนี่ยถ้าเกิดพิจารณาดูจริงๆแล้วเนี่ยคือการมีคนยิงพลุจากฝั่งลาวเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าหรือว่ามีอะไรที่ต้องสมมติฐานน้อยกว่ามีพญานาคอยู่ในน้ำนะครับการที่มีคนยิงพลุเนี่ยมันอธิบายได้ง่ายกว่าการที่มีพญานาคจริงๆอยู่ในน้ำซึ่งเรายังไม่เคยเห็นมาก่อนและในขณะเดียวกันเนี่ยการที่มีคนยิงพลุเนี่ยมีคนถ่ายวิดีโอที่เป็นหลักฐานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะไปเช็คดูจริงๆว่าความจริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ที่ยิงไฟขึ้นมาจากแม่น้ำและให้เราเห็นเป็นพลุเนี่ยแต่ปัญหาคืออย่างที่มะนาวพูดเลยนะครับว่าการท่องเที่ยวตรงนั้นเนี่ย จะหายไปหรือเปล่าเกี่ยวกับพญานาคนะเพราะฉะนั้นเราต้องหาทางออกให้ได้ว่าตรงนี้เราควรจะทำอะไรผมว่าตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญกว่าว่ามีพญานาคจริงหรือเปล่าเพราะว่าการมีพญานาคจริงหรือเปล่ามันค่อนข้างจะชัดเจนหรือเปล่านะครับสำหรับผมมันค่อนข้างจะชัดเจนว่าแบบว่าพญานาคมันไม่น่าจะมีจริงหรอกนะครับทีนี้ถามว่าทางออกคืออะไรนะครับการที่ยิงไฟขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยไม่ใช่ว่า มีแค่คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขงเท่านั้นที่ทำได้นะครับเราก็ทำได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้มันเป็นเทศกาลขึ้นมาเลยนะครับทำให้เป็นเทศกาลยิงพลุจุดพลุอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมว่ามันก็น่าจะสนุกดีออกนะครับหรือว่ายังไงดีล่ะ เป็นแข่งขันประชันยิงพลุระหว่างฝั่งไทยฝั่งลาวสองแม่น้ำโขงอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับคือโอเคงานเทศกาลอาจจะแบบขาดความขลังหรือว่าขาดความ อะไรก็ตามที่พญานาคอาจจะให้เราได้นะครับแต่ว่าผมว่าจะได้สีสันแล้วก็จะได้ความคลึกครื้นมาแทนนะครับแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดเราโปรโมทตรงนี้ได้ดีพอเนี่ยผมว่าเศรษฐกิจมันไม่ได้แย่ลงไปกว่าเดิมนะครับเผลอๆอาจจะดีขึ้นก็ได้โอเคเราเห็นแล้วว่ามันเป็นใครมันเป็นอะไรกันแน่ที่ยิง อะไรอ่ะ พญานาคหรือเปล่าโอเคครับสงสัยพญานาคจะมา ดับไฟผมนะครับ <laughs> ก็โอเค นอกจากนั้นนะครับผมเห็นข่าวเมื่อไม่นานมานี้นะครับว่านายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยจะไปเยือนบริเวณนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าจะไปด้วยเหตุผลอะไรแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดข่าวบอกว่าไปเยือน เทศกาลบั้งไฟพญานาคผมก็ไม่รู้ว่าไปเยือนในฐานะ คือแน่นอนว่าไปเยือนในฐานะนายกรัฐมนตรีนั่นแหละแต่ว่าไปเยือนว่า คือผมอยากจะให้ นิดนึงนะครับเป็นผู้นำประเทศแล้วก็คือนำ หน่อยว่าแบบว่าโอเคเราควรจะอยู่กับความจริงไม่ใช่อยู่กับความงมงายนะครับถึงแม้มันจะเป็นเทศกาลถึงแม้มันจะเป็นประเพณีของเราก็ตามแต่ว่าเราไม่ควรจะอยู่กับความงมงายแล้วคือประเพณีมันมีได้เราสามารถจัดงานได้ไม่จำเป็นต้องแบบว่าโอเคทิ้งหมดเลยอะไรก็ตามที่เคยมีพื้นฐานมาจากความงมงายคือเรายังเก็บไว้ได้นะครับเราเก็บ รูปแบบเราเก็บสีสันเราเก็บประเพณีเราเก็บการกระทำของคนไว้ได้แต่ว่าความเชื่อเราควรจะเปลี่ยนได้แล้วเราต้องอยู่กับความเป็นจริงนะครับไม่ใช่อยู่กับความงมงายอาทิตย์หน้าก็หวังว่าคงจะมีอะไรน่าสนใจมาให้ดูคือผมมีแผนแหละสำหรับอาทิตย์หน้าแต่ว่าไม่รู้ว่าอากาศจะเป็นใจหรือเปล่าเพราะอย่างวันนี้นะครับดูครับ มีผ้าตากไว้ด้วยแหละ แล้วฝนตกด้วยแหละ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ Vlog PP125 นะครับวันอังคารหรือวันพุธโดยมะนาววันพฤหัสกับจ๊อบวันเสาร์หน้ากับเกมน้องอาทิตย์หน้ากับผมครับแล้วเจอกันครับ